If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ เฟซบุ๊ค กลุ่มแล้วก็ ไอ จี นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเรา การันตีความชัวร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ ไลน์ แอด แอด อินโก แปดแปด กดที่ลิงก์ปักหมุดใต้คลิปได้เลย
สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น
ตำนานกัปตันทีมปืนเสียดาย อายุสัตว์จ่อๆไม่เข้าก่อนโดนผีแดงลงโทษ ปาทริก วิเอราตำนานอาร์เซนอลและปัจจุบันเป็นผู้จัดการทีมคริสตัลพาเลซยอมรับสุดผิดหวังกับจอร์แดนอายิวซัดจอจอแต่ทำหมู่หกในเกมแพ้ต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดศูนย์ต่อหนึ่งในศึกพรีเมียร์ลีกคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา พาเลซเกือบนำก่อนจากโอกาสจะแจ้งสุดในนาทีที่ เจ็ดสิบห้า ที่เจมส์ทอมกินมงลูกเตะมุมคืนให้จอร์แดนอายิวแปจอจอทว่าซัดบอลผ่านเส้นหน้าประตูก่อนผ่านเสาไกลออกหลังไปเหลือเชื่อ หลังจากนั้นเพียงสองนาทีกลับเป็นแมนยูไนเต็ดที่ได้ประตูชัยหนึ่งต่อศูนย์จากลูกยิงหน้าเขตโทษของเฟส ผมคิดว่าเกมน่าจะจบลงที่เสมอไม่มีฝ่ายใดสร้างโอกาสได้มากมายเรามีโอกาสนั้นจากจอร์แดนอายิวแต่เราคว้าโอกาสไม่ได้คุณถูกลงโทษอยู่แล้วกับการเจอทีมใหญ่ ในเกมแบบนี้คุณต้องยิงให้ได้กับจังหวะนั้นเขาเป็นนักเตะที่เล่นเป็นทีมเขาทำอย่างหนักตอนที่เราไม่มีบอลแต่กองหน้ามักถูกตัดสินที่จำนวนโอกาสและประตูที่พวกเขายิงได้ ผมผิดหวังมากๆเพราะเขาควรจะยิงได้ในวันนี้วิเอร่ากล่าวความปราชัยนัดล่าสุดทำให้พาเลซแพ้สามนัดติดในลีกและนัดต่อไปจะกลับไปเล่นในบ้านพบเอเวอร์ตันสุดสัปดาห์หน้าอาริต้าชี้แจงเหตุส่งเอ็นเคเทียลงก่อนเปเป้มิเกลอาริต้าเฮดโค้ชอาร์เซนอลเผยเหตุผลการตัดสินใจส่งเอ็ดดี้เอ็นเคเทียลงสำรองก่อนนิโคลัสเปเป้ปีกเจ้าของค่าตัวสถิติสโมสร เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์ อาริต้าถูกแฟนบอลตั้งข้อสงสัยอย่างมากที่เลือกส่งเอ็นเคเทีย ลงมาแทนกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ที่บาดเจ็บเล่นต่อไม่ไหวในนาทีที่ เจ็ดสิบเอ็ด ทั้งที่ข้างสนามยังมีเปเป้หรือปีแอร์อเมริกโอบามยองเป็นตัวเลือกในแนวรุก เอ็นเคเทียวัย ยี่สิบสอง ปีที่คาดว่าจะอำลาทีมหลังหมดสัญญาตอนจบซีซั่นนี้กลับไม่ตอบแทนความไว้วางใจของมิเกลอาริต้าพอลูกโหม่งจอจอระยะแค่หลาสองหลาดันไปชนเสาแทนที่จะทำให้ปืนใหญ่กลับมาขึ้นนำอีกครั้งสองต่อหนึ่งเมื่อถูกนักข่าวตั้งคำถามเรื่องนี้อาริต้าจึงตอบไปว่าพอผมตัดสินใจใช้งานเอ็ดดี้ลงเล่นวันนี้ผมก็ส่งเขาลงสนามเขาสร้างโอกาสได้สามครั้งและยิงชนเสาในช่วงเวลาราวๆ ยี่สิบห้า นาทีผมคิดว่าอย่างนั้น เขาทำทุกสิ่งทุกอย่างในช่วงการฝึกซ้อม แต่สิ่งที่พวกคุณเห็นเขาคือ ยี่สิบห้า นาทีที่นี่ การซ้อมในทุกๆวันคือเหตุผลที่ผมเลือกเขา อาร์เตต้ากล่าว เก็บตก สี่ ประเด็นร้อนหลังความปราชัยปืนใหญ่บุกพ่ายทอฟฟี่ ปืนใหญ่อาร์เซนอลไม่ชนะในกูดิสันมาแล้วกว่า สาม ปี เรียกได้ว่าเกือบจะทำสำเร็จเหมือนกันสำหรับอาร์เซนอลในการล้างอาถรรพ์กูดิสันพาร์ค ที่หนล่าสุดที่บุกมาคว้าชัยได้ต้องย้อนกลับไปถึงปี สองพันสิบเจ็ด แต่ต้องยอมรับจริงๆว่าวันนี้แม้รูปเกมจะค่อนข้างสูสี แต่เอเวอร์ตันสร้างสรรค์จังหวะเข้าทำได้ชัดเจนมากกว่า ตั้งแต่ช่วงครึ่งแรกที่เป็นฝ่ายได้ลุ้นจบอยู่แทบจะฝ่ายเดียว แถมในครึ่งหลัง ราฟาดูจะแก้เกมมาได้ดี และเห็นผลชัดเจนกว่าในจังหวะการเล่นเกมบุก ซึ่งหลังจากนวดอยู่นานในที่สุดทีมเยือนก็เขื่อนแตกในช่วง สิบ นาทีสุดท้าย ก่อนที่เจ้าบ้านจะได้ประตูชัยในช่วงทดเจ็บในที่สุด กอดฟี่รอดใบแดงบุดหวิด เกมนี้ในช่วงนาทีที่ สามสิบ มีจังหวะเข้าปะทะที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไร ซึ่งผู้ตัดสินไมค์ดีนก็ไม่ได้เป่าให้เป็นการฟาวล์จนกระทั่งบอลตาย และมีรายงานจากห้อง วี เอ อาร์ ถึงจังหวะปะทะดังกล่าว โทมิยาสึที่ล้มลงไป กับถูกเบนกอดฟี่ที่ตามตัดเกม เหยียบเข้าไปที่ใบหน้าแบบเต็มๆ จนฝากรอยแผลเอาไว้อย่างชัดเจน แต่สุดท้ายหลังจากเช็คโอกาสที่จะเป็นใบแดงกับทางผู้ตัดสิน วี เอ อาร์ แล้ว ไมค์ดีนตัดสินใจปล่อยให้เกมดำเนินต่อไป โดยไม่มีการลงโทษใดๆในจังหวะดังกล่าว วี เอ อาร์ ช่วยชีวิตปืนใหญ่สองครั้ง หากแฟนปืนใหญ่ท่านใดมีโอกาสติดตามเกมแบบสดๆ อาจจะนั่งเชียร์ไม่ติดเก้าอี้กันเลยก็ว่าได้ โดยเฉพาะเกมบุกของเอเวอร์ตันวันนี้ ที่ชัดเจนว่าได้ลุ้นมากกว่า แถมยังมีจังหวะส่งบอลสู่ก้นตาข่ายไปได้แล้วถึงสองครั้ง จากริชาลีซอน หัวหอกตัวเก่งที่ท้ายครึ่งแรก โขกสุดสวยเข้ามุมไป แต่ถูก วี เอ อาร์ จับล้ำหน้า เช่นเดียวกับต้นครึ่งหลังที่ดูกูเร่จ่ายบอลทะลุช่องให้ริชาลีซอน คนเดิมหลุดเข้าไปยิงจ่อๆไม่พลาด แต่ก็เป็นอีกครั้งที่ วี เอ อาร์ ย้อนกลับมาให้เป็นลูกล้ำหน้า ชนิดที่หัวหอกชาวบราซิล ออกตัวเร็วไปเพียงเสี้ยววินาทีเท่านั้น ขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเรา การันตีความชัวร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ ไลน์ แอด แอด อินโก แปดแปด กดที่ลิงก์ปักหมุดใต้คลิปได้เลย เกร ริชาลีซอน แบกทอฟฟี่ แม้ช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมา ผลงานของทอฟฟี่สีน้ำเงิน จะย่ำแย่สักเพียงใด แต่ในที่สุดนั้นนี้พวกเขาก็กลับมาคว้าสามคะแนนได้สำเร็จ หลังจากควานหาชัยชนะไม่เจอมาแล้วแปดนัดติดต่อกัน ซึ่งก็ต้องยกเครดิตให้ความยอดเยี่ยมของสองตัวรุกอย่างริชาลีซอน ที่วันนี้ยิงเข้าไปแล้วถึงสามครั้ง แต่ถูก วี เอ อาร์ ริบคืนไปสอง แถมยังเล่นได้อย่างโดดเด่น จบคม ครองบอลเหนียวแน่นไปกับบอลได้ดี ส่วนอีกรายคือเดมรายเกร ขวัญใจคนใหม่ของเอเวอร์ตันที่วันนี้ใช้โอกาสที่มีได้อย่างไร้ที่ติ โดยเฉพาะทีเด็ดการหักเข้าขวาก่อนปั่นจากนอกกรอบ ซึ่งทั้งสองครั้งเป็นที่มาของสองประตูในเกมวันนี้ ช่วยให้ทีมกลับมาทำผลงานได้ดีอีกครั้งนั่นเอง แรมเดลยันความสัมพันธ์กับเลโน่ยอดเยี่ยม อารอนแรมเดลผู้รักษาประตูของอาร์เซนอลยืนยัน ว่าความสัมพันธ์ของตนเองกับแบรเลโน่เพื่อนร่วมทีมในตำแหน่งเดียวกันนั้นดีเยี่ยม นายทวารวัย ยี่สิบสาม ปี ย้ายมาค้าแข้งในถิ่นเอมิเรตสเตเดียมด้วยค่าตัว สามสิบ ล้านปอนด์จากเชฟฟิลด์ โดยเข้ามาพร้อมกับยึดตำแหน่งมือหนึ่งของทีม ทำให้เลโน่ต้องหลุดไปเป็นตัวสำรอง แรมเดลได้รับคำชื่นชมอย่างมากกับผลงานในทีม ขณะที่เลโน่มีข่าวเรื่องย้ายทีมออกมาต่อเนื่อง แต่ทางนายทวารทีมชาติอังกฤษยืนยัน ว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีในการทำงานร่วมกัน มันสามารถยากลำบากได้ แรมเดลกล่าวผ่านเดอะไทม์ มันเป็นตำแหน่งที่ยากที่สุดบนสนาม มีแค่ตำแหน่งเดียวเท่านั้น เขาโดดเด่นมาหลายปี ในตอนนี้ผมรับตำแหน่งมือหนึ่ง แต่เขาก็เข้ากับผมได้เป็นอย่างดีในทุกๆวัน และผมชอบที่มีเขาอยู่ที่นี่ด้วย อาร์เตต้าเผยสมิธโรเจ็บ ไร้ความเห็นจังหวะกอดฟี่ มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลเผยว่า เอมิล สมิธโรมีอาการบาดเจ็บ ส่งผลให้ไม่มีชื่อในนัดที่ผ่านมา ปืนใหญ่พลาดท่าบุกแพ้เอเวอร์ตัน หนึ่งต่อสอง ในศึกพรีเมียร์ลีก เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ทำให้ตอนนี้เดอะกันเนอร์แพ้ในลีกสองนัดติดต่อกัน รั้งที่เจ็ดของตารางคะแนน หลังจบเกมมีคำถามเกี่ยวกับการขาดหายไปของสมิธโรแนวรุกตัวเก่ง ซึ่งกุนซือชาวสเปนระบุว่านักเตะมีปัญหาบาดเจ็บจนไม่สามารถช่วยทีมได้ เขามีอาการป่วยและไม่สามารถลงซ้อมหรือเดินทางมากับเราได้ เราจะรอดูว่าเขาจะเป็นอย่างไรหลังจากนี้ นอกจากนั้นอาร์เตต้ายังกล่าวถึงจังหวะที่เบนกอดฟี่เหยียบเข้าที่ใบหน้าทาเคฮิโร่โทมิยาสึช่วงกลางครึ่งแรก โดยระบุว่าไม่ได้ติดใจอะไร การตัดสินเกิดขึ้นไปแล้ว ผมมั่นใจว่า วี เอ อาร์ ได้ตรวจสอบ สิ่งที่ผมต้องการมากกว่าคือจากบรรดานักเตะของผม วันนี้คุณครองเกม แม้ว่าจะไม่ได้เล่นในระดับที่ดีที่สุด และคุณต้องมองหาทางเอาชนะ วิธีการเสียประตูของเรา และแพ้เกมนี้เป็นสิ่งที่ไม่ดีเลย มันควรจะแตกต่างออกไป แต่เราทำแบบนั้นไม่ได้ ในตอนที่ฝ่ายตรงข้ามไล่บี้คุณต้องยืนหยัด และเราทำไม่ได้ มันเป็นสิ่งที่ทำได้ไม่ดีพอ ปืนใหญ่ปาดหน้าสเปอร์เดินเครื่องยื่น สามสิบห้า ล้านคว้าปีกยูเวนตุสเสริมรุก สโมสรอาร์เซนอลเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอจำนวน สามสิบห้า ล้านยูโร หรือประมาณ ยี่สิบเก้า ล้านปอนด์เพื่อดึงตัวเดยันคูลูเซฟสกี้ปีกดาวรุ่งของยูเวนตุสมาร่วมทีม ท่ามกลางความสนใจจากท็อตแนมฮอสเปอร์ทีมร่วมเมืองและคู่แข่งในพรีเมียร์ลีก ปีกวัย ยี่สิบเอ็ด ปีกำลังประสบปัญหาในการลงเล่นให้กับทีมม้าลาย ภายใต้การทำงานของแม็กอเลกีในซีซั่นนี้ หลังจากที่เจ้าตัวแจ้งเกิดในยุคของอันเดรีย ปิโลเมื่อซีซั่นก่อน คูลูเซฟสกี้ได้ลงเล่นไปถึง สี่สิบเจ็ด นัดในทุกรายการในซีซั่น สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด ในขณะที่ปีนี้เจ้าตัวได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในศึกเกาโซเซเรียอาเพียง สี่ นัด ถูกเปลี่ยนตัวลงเล่นในฐานะตัวสำรองถึง สิบ นัด และไม่ถูกใช้งานอีก สอง เกม ด้วยเหตุนี้ทำให้เป็นที่มาของข่าวการย้ายทีม โดยมีทั้งอาร์เซนอลและสเปอร์ที่ให้ความสนใจ อย่างไรก็ตามสื่อแดนมักกะโรนี อย่างลารีพับบิก้า ได้ระบุว่าเดอะกันเนอร์นั้นดูจะเป็นทีมที่กระตือรือร้นมากกว่า และพวกเขาได้ออกมายืนยันแล้วว่าต้องการคว้าตัวปีกของยูเวนตุสมาเสริมทัพ โดยคาดว่าตัวแทนของสโมสรจะบินไปที่อิตาลีภายในสัปดาห์หน้า เพื่อเดินเรื่องเจรจาอย่างจริงจัง เบื้องต้นอาร์เซนอลพร้อมที่จะจ่ายค่าตัวของคูลูเซฟสกี้เป็นเงินจำนวน สามสิบห้า ล้านยูโร หรือ ยี่สิบเก้า ล้านปอนด์ บวกกับโบนัสอีก ห้า ล้านยูโร หรือประมาณ สี่จุดสอง ล้านปอนด์ แต่ทีมเบียงโคเนรี่ตั้งค่าตัวของปีกรายนี้เอาไว้เริ่มต้นที่ สี่สิบ ล้านยูโร หรือประมาณ สามสิบสี่ ล้านปอนด์ ขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเรา การันตีความชัวร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ ไลน์ แอด แอท อินโก แปดแปด กดที่ลิงก์ปักหมุดใต้คลิปได้เลย